สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นค่ะ หรือ TBC-KK ค่ะ
ค่ะ กับพวกเราชมรม
TV Channel ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาไปชมบรรยากาศในการประกวดดาวเดือน ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นค่ะ ตามพวกเราไปชมกันเลยค่ะ
ครูและนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ มีโอกาส นะคะมาเป็นประธานนะคะในโครงการ ประกวด ดาวเดือนไอทีและฉายแววนักบัญชีนะคะซึ่งมันก็ถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีเริ่มต้น นะคะแล้วก็คนที่ได้รางวัลนะหรือคนที่ได้มีโอกาสขึ้นมาบนเวทีนี้นะก็อาจจะนะเป็นก้าวหนึ่งที่จะก้าวต่อไปในเวทีต่อๆไปที่เป็นระดับภาคระดับเขาเรียกว่าระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศนะ ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
Sitting on my lap. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You give me that. The way that you move makes me go crazy. You give me that.
Now you talking my lingo. Let's play casino. Bring four friends plus you. Bingo. You ain't nothing but a flirt. The way you bouncing in that shirt. It's amazing how you drop it, pick it up, and still make it work. Oh. Your body lethal. I might LA freak you. Got that booty fat sitting up on your back.
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล นวลเป็นไทยดูมา คู่เสมอ คนอย่างฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย ถูกบังคับคู่เสมอ
One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. To the top, on my way to the top. Got a lot from to the lot, to the R.I.P.
คนอย่างฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย ถูกบังคับ
One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. To the top, on my way to the top. Got a lot from to the lot, to the R.I.P.
คู่
Girl, it makes me go crazy. Show me what you got, girl. You give me that.
รับรางวัลนะครับ เราจะไม่บอกนะครับว่าท่านใดได้รับรางวัลอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ค่ะคุณทิพย์ไม่บอก
ขานชื่อน้องคุณทิพย์แล้วให้มายืนอยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
เรามีรางวัลทั้งหมด5รางวัลนะครับ เราจะขานชื่อแล้วให้ผู้เข้าประกวดเชิญด้านหน้าเลยนะครับ นายปิยพงศ์ครับ หมายเลข2
โอ้โห ไม่ต้องใช้ซาวเสียงเลยค่ะพี่เต๋าไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เสียงใดๆเลย
นางสาวนิรนุชครับ หมายเลข5ต่อไปคุณทิพย์ นาย ต่อไปนะครับ ผู้เข้าประกวดที่มีชื่อ นางสาวปฏิตาหมายเลข4เชิญครับ สำหรับต่อไปนะครับ
เฮ้ยลุ้นค่ะตื่นเต้น
ผู้เข้าประกวดที่มีชื่อ ดังต่อไปนี้นะครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะแต่ใช่คนที่ดิฉันแอบเชียร์เลย ไม่ใช่คนที่ดิฉันแอบเชียร์ไว้หรือเปล่านะ ค่ะ โอ้ยไม่ต้องออกอาการเยอะขนาดนี้พอจะรู้แล้วพี่เต๋าเนี่ย
นายพงศกรครับ หมายเลข8ครับเชิญครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่งยังไม่ครบห้านะคะ
อีกท่านหนึ่งนะครับ ผู้เข้าประกวดที่มีชื่อว่านางสาว ณัฐธิชาครับ นางสาวณัฐนิชานะครับผมหมายเลข7น้องสปายนะครับผม
โอ้โห นี่คือโฉมหน้าสำหรับคนที่ได้รับรางวัลของเรา
ครับ ผู้ที่ได้รับนี่คือบุคคลที่ได้รับรางวัลนะครับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลแต่ เรายังไม่ทราบนะครับว่าใครได้รับรางวัลอะไร
ค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการประกวดดาวเดือนปี 2558 ในปีนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับดาวเดือนค่ะน้องเอมมี่และน้องสแตมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องให้น้องๆทั้งสองคนแนะนำตัวกันใหม่อีกรอบค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมมี่นีรนุชโยราชค่ะ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
ค่ะต่อไปเดือนเลยค่ะ
สวัสดีครับสแตมนายพงศกรเรืองประเสริฐสาขาการบัญชีครับ
ค่ะก่อนอื่นค่ะเราต้องถามความรู้สึกประทับใจนะคะ หลังจากที่เราได้เป็นดาวเดือนค่ะ ค่ะน้องเอมมี่รู้สึกยังไงคะหลังจากที่ได้เป็นดาวของวิทยาลัยของเราค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวเอมมี่นะคะก็รู้สึกว่ามีความสุขในการประกวดครั้งนี้นะคะ รู้สึกภูมิใจ ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ อาจารย์ก็ใจดีมากเลยค่ะ
ค่ะต่อที่น้องสแตมเลยค่ะ
ครับผมก็นี่เป็นการประกวดครั้งแรกผมก็รู้สึกตื่นเต้นสนุกครับก็ได้รู้จักพี่ๆน้องๆที่คอยแนะนำนะครับ
ค่ะและที่จบลงไปนั้นนะคะเป็นการแสดงความรู้สึกของน้องๆนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไร ต่อไปนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวิทยาลัยของเรา เริ่มต้นที่น้องเอมมี่ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ เอมมี่นะคะก็จะไปประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนอื่นๆนะคะ ได้รู้จักวิทยาลัยของเราว่ามีดี และมีความสุขในการเรียนนะคะ คุณครูก็ใจดีค่ะ
ค่ะเห็นว่าน้องเอมมี่นี่นอกจากหน้าตาจะสวยแล้วยังมีอย่างอื่นด้วยความสามารถพิเศษของนางค่ะ
ร้องเพลงค่ะ
ค่ะใครอยากฟังน้องเอมมี่บ้างปรบมือค่ะน้องเอมมี่โชว์สักท่อนหน่อยค่ะ
โลกสุดสวยอาจเป็นแสงกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี ขอบคุณค่ะ
เรียกว่านอกจากจะสวยแล้วยังความสามารถยังโดดเด่นอีกด้วยนะคะสมแล้วเหมาะสมสำหรับตำแหน่งดาวของเราต่อไปเป็นเดือนค่ะน้องสแตมค่ะเราจะประชาสัมพันธ์วิทยาลัยของเราอย่างไรคะ
ครับก็จะออกไปแนะแนวประชาสัมพันธ์ครับที่ตามชุมชนชนบทอื่นๆครับให้ได้รู้จักวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นนี้ได้ขึ้นครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เราต้องขอขอบคุณดาวเดือนทั้งสองคนของเรามาก
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราชมรม TV Channel ค่ะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Place glowing, got that whole place glowing, got that whole place glowing, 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 glowing. I'm looking at an angel, and believe me when I say she got that whole place glowing, got that whole place glowing, got that whole place.